เหลือหลายเรหมดนะผมผู้เป็นหัวหน้าไม่ใช่เห็นเพงเบาๆนะที่เป็นหงก็เลยเวลาเข้ามามีกี่รายมันก็มองเห็นได้ชัดๆแต่มันขวางกันอย่นั่นเกียรตนาไม่เจีตนา,ไม,นาไม่สําคัญสําคัญยิ่ผิดต้องเป็นผิดนั่นนะไม่เคยให้อภัยแก่ใครก็เกตนาไม่เกตนาความผิดทั้งหมดมันเป็นเรื่อง ดีอะไรมันไม่ได้ดีมีเรอคนสามคนมาคอยประชุมการงานกับมากสุขภาพก็ไม่ค,มคม่อยดีเราพยายามไม่มีงานมีการเลยในทุลารไรจะทำอะไรที่ไหนรีบทำเดี๋ถือเป็นของน้ำคัญยิ่งขว่าจิตใจ ทำงานอะไรอยู่ก็ให้มีความเพลี่ยนในใจคือสตินี่เคยพูดเสมอย้ำแล้วย้ำเราเราไม่เห็นสิ่งใดสําคัญนิ่งกว่าสติปัญญาอย่างเช้าวานันก็ท่านี้เก็บหมัดจับในโป้นเราเอาไปคิดเก็บกระเทือนใจมื่นกันเก็บมาตั้งนิยมที่มีปังแต่เราไม่สําคัญอะไรก็หมัดน,นะเราไม่เอาหมัดมาสอนไม่เอามานนะ โอมาสอนเราพระมาสอนนี่สําคัญตรงนี้ถ้าคนใา้สติปัญญาบ้างจะเก็บหมัดที่มีสมัยนี้ทิ้งที่ไหนเก็บที่นี่เก็บไปเนี่นี่เท่านี้เลยเห็นปัญญาเห็นสติเห็นปัญญาของคนนั่นเอาตรงนั้นนะให้ทําอะไรก็ตามเป็นเรื่องของสติของปัญญาทั้งนั้นที่เราพาทํา ตอนนั้นเราไม่ถืออะไรนอกนั้นเป็นํำขันยิ่งกว่าพระที่จะฝึกตัวเองทำมาายสติไม่มีปัญญาไม่มีมันดีไปแล้วหรือดีก็เลยนะนี่อ่อนถ้าว่าอ่อนใจอ่อนลงอ,อ,อ่อนมากถึงขน,นายเข้าใจว่าจิตเ,เป็นของเล่นๆเ,เหลอเคยพูดมาแล้วกี่ครั้งงกิ่มันเหยียบ หัวใจโลกให้จงในวัฏฏะทั้งสามนีตรงไหนมีความสิทในวัฏฏะวนทั้งสามไม่ได้แบกทุกไปด้วยทุกภพทุกชาตินี้<ม>ขึ้นคือว่าพบแล้วก็คือว่าทุกนั่นเองท่านยั่บอกดูขัง้งอาุจิอชาติสร์ทุกยอ่อมีแก่ผู้ไม่เกิดนั่นตังทีเกิดตรงไหนมีทุกตรงนั้นมีมากมีนอ้อยต,ตามส่วนของทุกนี่มันจะเรื่องเล็กน้อยภาสิตกอนนี้พระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งทีวเดียวอยู่ในนั้นท่านเชื่อพระพุทธเจ้าก็เชื่อพระสิทธิ์นี่สิพระสิทธินี้ลากคนออกจากทุกข์แท้ออกจากความเกิดคือความทุกข์แท้ความเกิดนั่นแหละคือคคกองเทิงกองหนึ่งท่านยังไม่ราบอีเลยทำจิตให้มันทนจากความหมุนของกิเลสดูที่มันจะเป็นยังไงทําไมถึงบอกพระพุทธเจ้ากระเกิดที่พานงประนังวันติบุตถา บรรดอาู้อ ject ทั้งหลายว่าว่าพระนิพพานเปนสุขอย่างยิ่งเอาอะไรมาสูขอย่างยิ่งมันตะกอนไปยนไหนเรื่องกิเลสครอบหม,ม,มหัวใจพระพุทธเจ้าโอมใดมากราบพูดเรื่องกิเลสว่ามีความสุขแข่งธรรมุวิชชาเคยมีไหมอังเมือ่อกิเลสออกหมดจากใจแล้วจึงเป็นความสูขอย่างยิ่งน,นั่นตามตรงมั้ยดีอย่งนี้ ธรรมชาติบีบบังคับอยู่มันเอาความสุขมาทงไงถต,ต่คนนั่งหายอิสระไม่ได้เมื่อถูกบังคับอยู่แล้วหายอิสระได้ยังไงความไม่มีอิสระก็คือความทุกข์นั่นเองความไม่อิสระกับความพ้นจากสิ่งที่บังคับก็คือความสุขนะยิตเวลาไหนเวลาที่ไม่ถูกบ,งบังคับบังคับ เร่องจากิดท่านถือว่าป็นทุกเวลาทุกเหยียบหัวใจอยู่ทําไมไม่รู้สึกตัวนี่ถูกกล่อมขนาดไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องกล่อมของยุเลติประเภทนาเดือนถึงเพ่ง,งมันก็ไม่รู้มันกเอียดขนาดไหนเดือนแันส้างตะเวียนมันก็เต็มเหนียวเต็มท่านเป็นท่านตายถึงจะรู้ ด้วยสติปัญญาเนี่ยเป็นสาคัญไม่ใช่อย่างอื่นข้าต่อสู้นี่คือเรื่องของสติปัญญาสู้เฉยๆในเรื่องอะไรคนทุกข์จนตายสู้จนตายอะไรก็ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรถ้ามันสู้ด้วยสติปัญญาทนต่อทุกข์ทนด้วยคนอย่างคนเป็นไข้ทนไม่ทนจะทุกข์ทนจะทําไงนี้ไปไหนรอดไม่มีทางหนีก็ต้องทนทนจน,นตายไม้ความพิเศษอะไรอ่น เทนต่อทุกเรายังทนได้อย่างนั้นทนจนตายทาไมทนทุกข์ต่อสู้กับกิเลสมันทนไม่ได้ถ้าจะเป็นนักเจ็บเสียงให้เห็นนะผลตัวตัวรอดต้องมีทางออกจนได้คนเราไม่มีใครฉลาดเกินมนุษย์อันในขนาดเดียวกัน,นก็มีใครโง่งเกินมนุษย์เป็นสิเพราะกิเลสครอบหัวยังให้โง่มันม้มงเโง่ ทำอะไรให้เสร็จในสัปเวลาฉันอาหารเสร็จแล้วรีบจัดรีบทำล่างบาทเช็ดปาดเข้าทถลกมีทุนละรีบไปอย่ามัดเป็นเป็่านผ่านๆเด่นๆดานๆไปทนี้นะไม่เห็นความเพียรเปสำคัญจะเห็นอะไรเป็นสำคัญในเพศของพระนี่กของพระคืออะไร พวกภาพวกอะไรอะไรน่ตัดเพียงพอกันไหมตัดจุบงจีวออะไรตอนเปิดโอกาสให้ตัดกันอ่ะหม่เพียงพอก็ให้หามาตัดจนเพียงพอกันผมก็บอกแล้วนี่ไม่ซ้ำซากบอกอะไรบอกวยความตัดความจริงบอกก็เห็นด้วยผล สติปัญญาไม่มีสมาธิความสงบแม่นิดหน่อยมันก็มีไม่ได้เลยความปกิบบังคับจินดนนิ้นดินลนควรกวไหไม่ได้เราความสูมงมาจากไหนถ้าเรามีเคยทุกอย่างแล้วเไปแล้วความบอบช้ำสกฤฤฤฤฤฤฤิเดี๋ยวเนะนำม,มาพูดให้หนูฟังคว,ความบอบช้ำเพราะ้วยความเพียร ในการต่อสู้ขี้เกียจได้พูด่องฟังมาไม่กรรี่ครั้งจริงพูดเพื่ออะไรเอามาอวดอะไรวิเศษวิโสอะไรการอวดนอกจากความจริงนั่นเป็นของวิเศษจริงๆไงก็ว่าแต่ทางความจริงเลยความจริงในโลกต้องการต้องจะทำไม่ได้อเออนล้วรบมัน ที่ผ่านมาคือก็พอดีจริงๆไปก็ได้ความมั่ยจริงเนี่ยไม่เปน็นไรตายกันมาเพราะวันนั้นเราไม่ได้พูดอะเรื่องการเงินกันหรอกไม่ต้องพูดไปพูดเมื่อวานบริษัทไหนต้ว่าจริงมันจะได้อ,อุ่เอนเงินไหมเดือนนี้แสนห้าจะอุ่นดีแสนห้าเร็วนี เพราะงานังเานเราก็เห็นใจเมื่อทำมันควรจะเสร็จเสร็จไปเรื่อยไม่ควร้างขางมันมึงงางเพราต้อมีไปข้งหมดแล้วคนไปคนมาลครก้นหนันคนเราลนบาคนงานก็อพิืมวลาปกครองนี่านแล้วพระที่อยู come, ่ชาลา พรมาจากไหนพระมาจากไหนสุสีสุภาพใหมาลองนะพระดมีมันมีก่อนมีพระมาดีมีมันแสงเลยมานะอะไรอะไรเกี่ยวข้องเวลาเน,นี่ยถามหมูถามคนก่อนเมือมีพระอาการทุกะมาเกี่ยวข้องถามเรื่องอะไรอะไรการตอบการอะไรมีความสลับการปฏิบัติต่อพระที่จรมา เหมือนกันเราไม่ได้สอนให้โง่เนาะเขาพี่ยอดเขาไม,ไม่เคยสอนให้ใครโง่ศาส,สนาไม่ใช่ศาสนาสอนให้คนให้โง่แล้วพระเราทำไมจะโง่บางองค์เป็นพระตะกะตะกรามมามีเราพร้อมเสมอที่จะสงราข้อโลกมีเท่าไรเราทุ่มั้งได้ไม่เสียดายเพราะจิตใจเป็นน้ำคขญแต่แบบตะกะตะกรามแบบ z ี o m 4 z o 5ดูไม่ได้แม้จเขโยนอาหารเอาโยนข้าวชุน,นักกินสุน,นัก,กตักาะตรรมยังไม่น่าดูคิดดูดิพระเรา,ากตกาะตรรมน่าดูที่ไหนส่งเสริมคนให้ดีต่างหากไม่ส่งเสริมคนให้เสียและส่งเสริมพระธรรมาจะส่งเสริมให้เสียบางรายได้ยินว่า วันนี้เป็น,ปนวัดที่สงเคราะห์สงหายดีมันก็แห่กันมาเห่กันมามาแบบนั้นแบบตะะ่ตะกะตะกามันเร้ว่าห้ดีมีมมาถามนั่นถามนี่ดีไม่ดีเป็นสื่อเป็นทางความเสียหายมาอีกสงสัยอะไรถามหมูถามป่วนปกว่า,าทำ ปชุม 4, สี่ถุมห้าเป็นอันเป็นแบบเดียวกันกันกบผู้มาเกี่ยวข้องนั้นนาเรียมนายแล้ว